สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ เราก็ได้เดินทางในหน้าสุดท้ายของหน่วยที่ หก แล้วนะคะ ซึ่งเราจะเจอแบบทดสอบหลังเรียน ซึ่งอยู่ในหน้า หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มทำนะคะ เราไปฟังคำชี้แจงจากคุณครูกันก่อนเลยค่ะ พร้อมกันแล้วหรือยังคะที่จะทำแบบทดสอบที่ หก ค่ะ โจทย์บอกว่าให้เรานะคะ กากบาทค่ะ กากบาทด้วยดินสอนะคะ ให้ตรงกับคำตอบที่ถูกที่สุด ซึ่งแบบทดสอบทั้งหมดนะคะ มี สิบ ข้อด้วยกัน งานนี้คุณครูให้ข้อละ หนึ่ง คะแนนนะคะ เพราะฉะนั้นทำเต็มที่ค่ะ หนึ่ง คะแนนสำคัญมากๆเลย สู้ๆค่ะ และเมื่อนักเรียนนะคะทำเสร็จแล้วนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปและส่งผลงานทางไลน์ส่วนตัวของคุณครูนะคะ ย้ำค่ะ ส่งมาทางไลน์ส่วนตัวของคุณครูเท่านั้นนะคะ ฉะนั้นใครที่ส่งทางโน้ตคุณครูไม่ตรวจค่ะ อย่าลืมเพียงเขียนหรือพิมพ์ชื่อนะคะ นามสกุล ชั้น และเลขที่ทุกครั้งที่ส่งค่ะ เริ่มส่งได้ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปค่ะ และค่ำๆคุณครูจะตรวจให้นะคะ อย่าลืมนะคะ ก่อนส่งตรวจสอบความถูกต้องให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ